บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งการรับสมัครนะครับ รับเลือกสมาชิกวุฒิสภาของอำเภอเมืองอุดรธานีวันแรกก็ไม่คึกคักสักเท่าไหร่ครับ บรรยากาศที่หอประชุมอำเภอเมืองอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งมีการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาเป็นวันแรก โดยมีนายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาให้กำลังใจและตรวจความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน นายสงกรานต์ชัยพาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมนายอำเภอเมืองอุดรธานีให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสวเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 และกกต.ได้มีประกาศกำหนดวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 ระหว่างเวลา 8 โมงครึ่งถึง 16:30 น.ก็คือบ่าย 4 โมงครึ่งณสถานที่ที่ผอ.การเลือกระดับอำเภอกำหนด ขอเรียนว่าทุกอำเภอได้เตรียมความพร้อมในการรับสมัครสวไว้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกสวจากผู้มาขอรับใบสมัครทั้งจังหวัดอุดรธานีจำนวน 287 คนอำเภอที่มีผู้มาขอใบสมัครมากที่สุดคืออำเภอเมืองอุดรธานี 106 คนและอำเภอที่ยังไม่มีผู้มาขอใบสมัคร 2 อำเภอคืออำเภอสร้างคอมและอำเภอกู่แก้วก็ขอให้ผู้สนใจสมัครสวได้เตรียมตัวเองให้พร้อมพร้อมทั้งเอกสารหลักฐานตามที่กฎหมายกำหนดมายื่นสมัครด้วยตนเองณสถานที่ที่กำหนด
ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวัดที่มีจำนวนอำเภอเยอะนะครับในแต่ละอำเภอเราก็มีความ เข้าใจอยู่ว่าการประชาสัมพันธ์ที่ก่อนที่เรามีสสพจตนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ไปบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า จะมีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระหว่างวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเริ่มแรกนะครับเพื่อจะสมัครตัวผู้ที่เข้ารับเลือกไป ดำเนินการในระดับอำเภอนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับได้ให้ความสำคัญในการเลือก สมาชิก วุฒิสภานะครับเป็นตัวแทนท่านไปทำหน้าที่ใน สภาวุฒิสภานะครับทำหน้าที่แทนท่านนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ